สวัสดีครับ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับ Social on TV ช่วงนี้ก็อยู่ในบรรยากาศของวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ เราก็มีคลิปขอแต่งงานมาฝากกัน แต่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา คลิปแรก หวานกลางงานรับปริญญา สาวหล่อขอแฟนสาวแต่งงาน คลิป 2 รังมดแตกกลางงานแต่ง สุดหล่อขอแฟนหนุ่มแต่งงาน คลิป 3 สุดโรแมนติก คลิปขอแต่งงาน import จากเกาหลี
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ
คลิปแรกกับบรรยากาศงานรับปริญญา ณ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ที่แสนจะภาคภูมิใจของบัณฑิตทุกคน แต่ก็มีความสุขอีกอย่างที่เกิดขึ้นจากบัณฑิตสาวหล่อที่ขอแฟนสาวแต่งงาน จะเซอร์ไพรส์หรือหวานแหววขนาดไหน แฟนสาวจะรับรักหรือไม่ ไปดูกันเลยนะครับ
จะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด
พูดดังๆพูดดังๆไม่ได้ดังๆแต่งงานกันนะ
ต่อให้โลกสลายหายไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเลือนห่างไกล ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจาก
คลิปที่ 2 เป็นคลิปที่เรียกความฮือฮาและสร้างความอิจฉาให้เก้งกวางทั่วฟ้าเมืองไทย เมื่อหนุ่มหล่อใช้โอกาสของงานแต่งเพื่อน ขอแฟนหนุ่มของตนแต่งงาน โอ้โห ถูกใจสาววายกันเลยทีเดียวกรี๊ดจะหวานซึ้งจนมดกัด หรือน้ำตาลเรียกพี่แค่ไหน ติดตามชมเลยครับ
พี่บอส ยังไงคะคำถามคืออะไรคะ
ขอดังๆครับ แต่งงานกันนะ
น้องอาร์ม
คลิปที่ 3 ขอบอกเลยว่า Import มาจากเกาหลีกันเลย และแน่นอนว่า Import มาขนาดนี้มันย่อมต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับคุณผู้ชม เพราะงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าจะอลังการขนาดไหน
입고 들어왔어.
그만 좀 하라고!
야, 가지 마. 야, 가지 마. 야, 너 가면 나랑 진짜 끝이야!
괜찮으세요?
사랑해 그 말은 무엇보다 아픈 말, 숨죽여서 하는 말, 이젠 하기 힘든 말. 오, 햇살이 밝은 아침보다 밤의 달빛이 오지 못한 내 마지막 눈물 힘껏 안아줄게 널. 그리고 말할게 나 이렇게 너를 외치면서 말야 넌 보지 못한 내 마지막 눈물 힘껏 안아줄게 널. 그리고 보낼게 나 또 한 번 너를.
โอ้โห ขอบอกเลยว่าผู้หญิงคนในคลิปนี้น่าอิจฉามากๆ เพราะแฟนเขาน่ารักจริงๆ มีการทำเซอร์ไพรส์กันแบบน่ารักอลังการราวกับว่าเป็นนางเอกหรือพระเอก MV กันเลยล่ะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมคลิปสนุกๆ แบบนี้ได้ที่ Social on TV TrueVisions ช่อง 60 และ social.truelife.com แล้วพบกันใหม่ครับ